นี่เราจะเข้าสวนทุเรียนกันนะครับ เราเดินทางมาหลายพันลี้เลย นี่ครับ ไปสวนต้องถนนแบบนี้ครับ วันนี้เรามารถไฟฟ้านะครับ เพราะรถไฟฟ้าเราต้องวิ่งตามสายไฟฟ้านะครับ นี่มีเสาไฟด้วย <laughs> ขำๆ ครับ โอ้ มีถนนคอนกรีตเข้าถึงไร่อย่างดีเลย นี่ครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอศรีรัตน์นะครับ เดี๋ยวมาดูสวนทุเรียนเนาะ เยอะมากเลยครับ ก็ผลผลิตออกทั้งปี
เนี่ยนี่เป็นข้าราชการเนี่ยบ่
นี่ครับ เริ่มต้นหน้าบ้านมี โอ้ย สุดยอด สุดยอดนะครับ เนี่ยครับ สร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ หันมาทำเกษตร ทำสวนนะครับ ภาคอีสานเราก็ทำได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิดีโอสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้ดูที่เสือนะครับ
สร้างรายได้ให้คนดูเยอะๆ ว่าไปอย่างนั้น
ครับ นี่ถ้าไม่ชุ่มฉ่ำต้องปะฝาแดงนะครับ
วิดีโอแจ้งสร้างให้คนเข้ามาดูเยอะๆ
ครับผม
จะได้มีรายได้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รักใครไม่รักแต่อย่าไปรักเมียเขา นี่ครับ บ้านป่าโมง นี่ครับ
ตายอยู่
นี่แหละครับ สายมือ